มาเห็นบอนฟ้านนอนทุกคน ไปเมื่อเช้านี่ฮะนะ เวลา หน้าฟานฝนแห้วนะทุกคน โอ้ย ลิงโตนทวานไปปุ๊โตนทวานไปปุ๊ลงพุ้นแล้ว ลิงโทนนี่ เรียบร้อย สูนะ มอมแม่มมด คนเอ้ยนะพ่อเอ้ยพ่อพ่อพ่อ พ่อมันมัน ป้าใส่โหลเลย นะ อ่ะทุกคนเลยนี่ก็เป็นตอนเช้าๆนะ รุ่นสวัสดิ์สบายดีตอนเช้าอีกเธอหนึ่งทุกคน นายพรานเองก็มาการตั้งแต่คืนนี้ก็ยังบ่ได้นอนเลยมาฮอด ดอนอยู่นี่ประมาณ ประมาณประมาณ สี่โมง สี่โมงเลยเคิงเลยฮอดห้าโมงแล้วทุกคนมันจะพื้เลย มันเหอขี้ตะเว้นเลยนายพรานก็มีท่านได้นอนพอแต่สะเลิบ ตื่นลงมาอีกวันนี้ อยู่เจ็ดโมงแล้วนี่ก็ แบบพอแต่สะเลิบมันมีท่านได้นอนสนิทซ้ำ วันนี้ก็ในพานเองก็สิได้เลาะลงในวันนี้เลย แต่นี่ไปก็ไกลทุกคนเลยนะ เขาสิจักเขาได้ไปเลยแล้วเขาก็ลงแล้วเขาในพานขึ้นมาอยู่ผีไกลเด่น เขาไม่ได้ขึ้นมาน้ำเขาขึ้นมาเขาเมยเขาก็เลยพักอยู่หลุม ผ่านขึ้นมาผู้เดียวขึ้นมาจอบกมันกระบกแต่มันกระบกมันโหยเลย ว่าสิลงพุ้นแล้วมันนี้นี่ บ่ได้ลงทางเก้านะทุกคนในทางเก้าลงพี่ทางเก้าใต้ขนุยลงพี่มันโค้งลงผู้ โค้งไปผู้ยังโค้งลงผู้ มันนี้ในผ้าสิตัดลงพี่มันนี้นะ สิตัดลงผู้อันนี้ไปไปขึ้นหน่วยผู้ตัวหน้าพุ่น ไปขึ้นหน่วยผู้ตัวพุ่นแล้วจังลงไปพุ่นจังฮอดแคมป์นะ ยังไกลทุกคนเลย ยังซีกว้างสิ ไป ไปหาเขาอยู่พุ่นแล้วจะเขาได้ไปเลยแล้วเขาก็ได้ ลงมากับเมื่อคืนนี่ก็เต็มมากมานอนเงียบเขาก็ได้นะ นี่ ไปได้บันนี้ได้ได้เวลาแล้วได้ไปได้ ไปได้ ลงให้บัดนี้ได้ เออ ไปเกี่ยวลงแล้วนี่ เบิ่งฮะนะ อีกพี่เอาไหม เบิ่ง มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ โอ้ก็ห่อทุกคนฮะนะ นี่ อ่าตัว อืม ป้าใส่โหลเลย เสียดายเด้ ถือขี้ดินหมดเลย อืม ถือขี้ดินหมดเลยนี่นะ ของแซ่บผัด ตกลงมาท่านถ้ามาบ่มาขลุ่นมากับบ่ทื่อดอก มามาขย้ำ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  จับยัดเฮาคือเก้าทุกคนเลย จับยัดเฮาหมดเลย นะ ตัวบักใหญ่เลยทุกคนดำมึกทึกเลย ใหญ่เลยเด้ตัวใหญ่ตัวนั้นเลยเด้ กำมึกทึกเลย อ่ะ เอากระห้อย่ายิ่งเอากระห้อย่าเลย ยางลงมา อยู่ดอนนี้นะก็คืนนี่นะ มาเห็นบอลฟ้านนอนทุกคน มันนอนอยู่ในนี่หามันหากระลุกนี่ได้นี่เลย มันหากระลุกเมื่อตอนได้ยินเสียงปืนนี่บ่รู้ในเลย ยิงเอากระหอแล้วก็ลงมานี่กับบ่ไกลเขาเลย ประมาณห้าสิบเมตร อ๋อต่อ บักนุยเห่าไก่ไหลไก่บินปึ้นนั่น บักนุยเห่าสุดเสียงอยู่ปุ๊ บ่ไปแล้วไก่ก็ดอก จึงเห่าไปเลย สี่ห้าบาทเลย ไปเห่าไก่ก็ดอกกับบ่ไปแล้ว ดงตอนนี้ดงอันนี้มันไปบ่ได้ได้เด้ยุบปะนะ ยุบหกมาหาหกหก ฟานนี่นะหากระไปเมื่อเช้านี่ฮะนะ เวลา ห้ามขึ้นผูก อืม ห้อยเมาเด้ โอ้ยฟันละว่า บักนุ้ยเห่าอยู่ปุ้นบักนุ้ย ไหลฟ้านบ่ มิดแล้วเดี๋ยวนี้ หน้าฟานฝนแห้วนะทุกคน ฮะ หมาเห่าไปเลย โอ้ลิงลิงลิง ลิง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  ลิงลิงลิง มาเอาไปเลิกกับดิน ไปบังก่อน มาเอากับดินทุกคนเลย น่าจะเป็นเล่น มาเอาเอา เนื้อกับดินลิงโตนทวานไปปุ๊โตนทวานไปปุ๊ลงพุ้นแล้ว ลิงโทน เดี๋ยวไปเอาเนื้อก็ มันเอากับดินแล้วนะน่าจะเป็นเล่นได้นะ เบิ่งก็ หกเกิน โอ้ยหมุนมันเลย หมุนมันแล้ว พอแล้วพอแล้วสุ สิเลอ อย่าบอกได้เฮาซุ่งนะ ฮะเฮาซุ่งมั้ ฮะ เฮาซุ่ง โอ้ยโอ้ยเอากับดิน เดี๋ยวเฮาซุ่ง นะโอ้ยเล่น ก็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  ปาโต คนเอ้ย อึ๊บ ปาโต ขนาดอยู่เคิดชุ่งชูเอาท่านนั้นนี่จึงแม่นมา นะ หมดได้ง่ายเอาเลยเด้อ ซ้ำตัวว่านนี้ เรียบร้อย อ๋อต้นเดี๋ยวนี้ไหม เดี๋ยวนี้จึงแม่นมา แต่ก้าวเป็นคน อันนี้จะเขาเอิ้นว่ามา เฮ้ย สูนะ มอมแม่มมด ขี้โชบเนาะไปล้างใช่ไหมเคอน้ำเลย ขี้โชบนะมอมแม่มสกปรกสกมก สูนะ เป็นในศาสตร์เด้ คนเอ้ยนะพ่อเอ้ยพ่อพ่อพ่อ พ่อมันมันนั้นแล้วมันเงี้ยแล้วพ่อ พอแล้วอีกพี่พอแล้ว อืม พ่อ อืมอืมอืม อืม โอ้ทุกคนเลย นะ พี่โชเฟอร์มาไปหาล้างน้ำ นุ้ย อีกกับพี่ โอ้ย น่าทำอยู่ในนี้อุดยาเหลือมันลงมีท่านลงชุ่งมีท่านทุกคน โอ้ยกระดังกระดึงเด้ ไหลท่านเฮ้ยจักดี เลยมึงห้อยฟันป๊อดแถวนี้นะทุกคนเอ้ย หมุนหมุนอยู่คือห้อยแมวด้วยขี้เท้านี่ เลิกเท่าไรอยู่กลางเปิ้นอันนี้นะเปิ้นซอยนี่นะ บ่ได้มาเคยเสลอเซ็นแล้วมันไกลอยู่เลยไม่ได้คอยมาทุกคนเลย บ่ได้เอาธงเพลมาแล้วบ่มีอันเซอร์ ได้ผู้เซอร์กับพายเอาได้นี่ ผู้เซอร์กับพายเอาทุกคนเลย อ๋อตัวหนะห้อยนะ ห้อยเห็นอมได้เหินอันนี้ คือตะเปาะเส้นนี้นะ เรียบร้อย <laughs> กับผ้าเอาทุกคน นี่ มาม่านทุกคนเลย มาม่านกลางคืนกับม่านกลางเว้นกับม่าน กลางคืนนี่ถ้าคนเอาเฮอได้เนี่ยก็โอเคเลยพอเห็นสองโตคืน พอเห็นสองโตบ่ได้จักโต โอ้ลึกอะไร คันได้มาทั้งสองคือโอ้โก้ทุกคนเลยมีเยอะว่าพื้นเลย ไปเดินทางต่อทุกคนเยอะน้ำนั่นนะเสียงน้ำตรงธาตุอยู่ตาดกลางห้วยสวายนี่เคยอยู่ฮอดเลย ในพานเอกหากาลงมาได้เขิงทางทุกคนเลย เขิงทางอยู่ตะโกนห้วยนี่ ในพานอยู่จุดมือเสานี่นะคือจุดจอมผู้อยู่เทิงทางทางตะเงินอ้อ ลงมาฮอดห้วยนี่ใช้เวลาสองชั่วโมง บาดนี้เนี่ยสิหึนเปิ้นพูดข้างทางตะเงินตกอี ข้างทางตะเงินตกกะ หึนอีกสองชั่วโมง แล้วก็สิลงบัดนี้นะลงอีกน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะฮอดทับรวมๆแล้วก็ประมาณสัก ประมาณสักสี่ชั่วโมงไปประมาณสี่ชั่วโมงหรือว่า ไหลหลุดกับประมาณสามชั่วโมงปลายทุกคนเลย มาสภาพทุกคนห้วยนี่ สายเติบแล้วก็สิได้เดินทางต่ออีก ยกตัวนี้ไปก็มีแม้มันเคอ โอ้หอยหมูนะนะ เขาขีดเลยได้นะเขาขีดนะ นี่ ห้อยซ้ำไปซ้ำมาทุกคน หมูนี่นะ อันนี้คือจอมผู้เบิ้งทางตะเงินตกได้นี่ในผ่านขึ้นมาวิทย์ห้วยขึ้นมาแล้วฮอดจอมผู้เบิ้งทางตะเงินตกเลย ห้อยหมูอยู่แถวนี้นี่ซ้ำไปซ้ำมาห้อยเก้าห้อยไม้ นะห้อยเก้าก็มี ซ้ำไปซ้ำมา แถวนี้นะ เออ มีแต่หมูทั้งหมดแถวนี้นะ ลงไปอีรูปนี้รูปหน้านี่ก็ขอลงไปเลยๆฮอดทับอะไรแบบนี้นะ โอ้ควายกับเจ้านะ เขาปล่อยตามธรรมชาติเลย น้ำใสเลยทุกคนจะอ่อนเด้ กินกับแกงหน่อไม้นะ อ่ะวันนี้มาฮอตทับเลยทุกคนเลย เจ้าบอกเขากินข้าวปลาแล้วก็มียัง หากินข้าวกินน้ำกันทุกคนมาฮอตแล้วเมยเด้ ทุกคนก็เตรียมตัวซิเมอร์แล้วนะเก็บเครื่องเพื่อพอมันแล้ว แต่พานเองก็กินข้าวยานนี่ก็สิกราบคือกันแล้วทุกคนนะอันนี้เป็นปิ้งกระดูกเห็นนี่เด้อนี่นะ ปิ้งเป็นปิ้งกระดูกเห็น อ่ะทุกคนในพานเองก็มาฮอด ตูบแล้วก็การฟ้าวเขาเอารถเอาพลูอ้อแล้วก็การเก็บเครื่องเก็บของโอ้แต่รถเด้ เขาเมื่อเลยทีมงานเขาเมื่อเมื่อแล้วลุดลุดเมื่อเลย บ่ได้ถ่ายไปเลยเบิ่งเลยกินข้าวแล้วในพานก็ได้วันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วทุกคนเลย ทีมงานเฮามื้อเช้านี่ก็พบหมู่แม่ลูกอ่อน ลูกมันยังเป็นแทรกๆอยู่ยังน้อยๆซ้ำ ซ้ำแหนนี่มั้งซ้ำ
ดี แข็ง
<laughs> ซ้ำขาทุกคนซ้ำแข็งซ้ำขานี่แหละ
ทำดีแข็ง
ในพานเองก็แนวได้ก็อยู่นะ ได้เล่นนั่นแหละทุกคนนะ เว้าสิปั่นเซว่าสิจี้ก็เซว่ามีเอาแล้วก็เหาะตัวหนึงหั่นน่ะ ก็เหาะนี้นะเดี๋ยวเอาเฮอเซลมือ
เออ ขอบใจขอบใจ
ตอนลูกเมก็
เอาไปหลายเลยสนะ
อ่ะอ่ะเอามือเลย
อ่าขอบใจขอบใจเชียว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ฝากไปเท่านี้ก่อนไว้พบกันเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ ขอบเจอ เอฟ ซี ที่มาติดตามมาชมตั้งแต่ต้นจนจบบ๊ายบาย
ก็ได้นก